สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์น้องหมวยนะคะ วันนี้จะพามาดู ATIV Premium คันนี้ค่ะ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ระบบเปิดปิดไฟฟ้าอัตโนมัติ ล้ออัลลอยปัดเงาสีทูโทน ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ กล้องมองรอบคัน พร้อมสัญญาณเตือนกะระยะหน้าหลัง ตรงนี้ และตรงนี้ด้วยค่ะ เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว ระบบเชื่อมต่อบลูทูธพร้อมระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ ระบบปรับอากาศตอนหน้าแบบอัตโนมัติ พร้อมระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกียร์อัตโนมัติ พร้อมเบรกมือไฟฟ้า และไฟ Ambient Light หรือไฟสร้างบรรยากาศ มีทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสีค่ะ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เอ ซี ซี แบบ All Speed เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางนั่งได้สบายๆมากๆค่ะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็จะมีขนาดกว้างขวาง สามารถเก็บกระเป๋าเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือสิ่งของต่างๆของเรานะคะ แถมยังมีม่านบังสายตา ปิดไม่ให้คนอื่นมองเห็นสิ่งของสำคัญของเราค่ะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องเก็บรองเท้า สาม ช่องใหญ่ๆขนาดนี้เลยค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกดาวน์เริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หกสอง เก้าสามเจ็ด เก้าหกหกศูนย์ เซลล์น้องหมวยค่ะ หรือลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับหรือชมรถได้ที่ Toyota Ubon สี่แยกกองบิน หรือ Toyota Ubon สาขาชยางกูร หน้าบิ๊กซีค่ะ ให้ประสบการณ์มากกว่า หกสิบ ปี ดูแลคุณค่ะ